มันคือเนี่ยครับมันเป็นการรณรงค์ของวันโลกหัวใจครับวันหัวใจโลกแล้วก็พอดีทางงานเขาอยากให้ผมรณรงค์ถึงความสำคัญให้คนตระหนักถึงความสำคัญว่าหัวใจเนี่ยสามารถวายเฉียบพลันได้อย่างเป็นเรื่อง SCA คือ Sudden Cardiac Arrest คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยฮะคือเป็นโครงการที่แบบว่าเรามีโปรเจกต์ด้วยการจะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยข้อความด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะให้ความจริงเจตนาคืออยากให้ทุกคนรู้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะลองไป search ดูใน Google ตอนนี้ภาวะที่คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยเราก็ติดสถิติโลกนะฮะมันมากขึ้นโดยไม่ควรมีจะเรียกว่าจดหมายลาไหมถ้าเอาเรื่องจริงผมเป็นคนชอบเขียนอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าไม่เคยโพสต์ผมจะเป็นคนชอบเขียนว่าถ้าสมมติวันนี้ผมตายผมอยากทำอะไรผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำ อันนี้ที่ผมถามตัวเองถ้าพรุ่งนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแต่ส่วนใหญ่ผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วมันจะเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋ออันนี้ยกเลิกดีกว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำมันจะทำให้เรา จัดสรรเวลาชีวิตได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
แฟนๆ ก็น่าจะสบายใจกันได้แล้วนะคะ เราก็ให้ฟังจากปากเจ้าตัวไปเลยว่าข้อความที่นักแสดงหนุ่มเอส กันตพงศ์โพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ ในลักษณะเหมือนกับการเตรียมพร้อมกับการจากไปอยู่เสมอเนี่ยจริงๆแล้วเป็นข้อความซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามนะคะรณรงค์กระตุ้นให้คนนี้ตระหนักถึงเรื่องของความรุนแรงของโรคหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งเจ้าตัวเขาโพสต์ในวันหัวใจโลกค่ะ 29 กันยายนพอดี ก็หลังจากนั้นนะคะก็เรียกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเคยต้องพักรักษาตัวจากการล้มป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันค่ะ งานนี้เอสบอกเลยต้องขอโทษทุกคนนะคะที่เป็นห่วงละค่ะ แล้วก็ยืนยันว่านี่เป็นเจตนาดีจริงๆ อยากให้ทุกคนตระหนักเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
โทรศัพท์ผม100 กว่า ตอบไม่ตกโอ้โหแบบว่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับขอบคุณทุกความห่วงใยที่สำคัญต้องขอโทษด้วยหากทำให้ใครเข้าใจผิดไปนะครับแบบว่ารู้สึกแบบว่าเกรงใจตกใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะไม่ได้มีอะไรที่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดอะไรครับ
อีกประเด็นที่ถูกถามก็คือเรื่องของลูกสาวและอดีตภรรยานะคะ หลายคนเข้าใจว่าสิ่งที่เอส กันตพงศ์โพสต์ไปเนี่ยเกี่ยวพันกับครอบครัวด้วยหรือเปล่า เจ้าตัวตอบชัดเลยนะคะว่าไม่เกี่ยว ตอนนี้เอสและอดีตภรรยาต่างทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดีของลูกสาวน้องวาเลนติน่าค่ะ
เมื่อกี้รู้ว่าเป็นคนแต่งเพลงเองนะฮะเนี่ย ก็เจอกันตามเวลาวันถ้าต่างคนต่างเขาเรียกว่าจัดตารางเวลากันนะครับจัดล่วงหน้ากันยาวเหมือนกันใช่ครับ
กับลูกสาวตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เอ๊ะเรามีโพสต์ยังไม่ได้มีโพสต์คลิปหลายคลิปคือตอนนี้ลูกเขาเป็นคนที่แบบว่าต่อรองเก่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงฮะต่อรองเก่งแล้วก็ตอนนี้ให้ลูกเริ่มหัดขายของ มีให้มีกระเป๋าแบบว่าเป็นเขาเป็นแบบว่าแม่ครัวเขาทำอาหารแล้วก็รับโทรศัพท์ลูกค้าแต่คือเป็นเกมนะฮะ แล้วตอนนี้แบงค์20เต็มกระเป๋าเขาแล้วเขาก็จะพกแต่ว่าถ้าเป็นเวลาลองเทสเขาอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใต้สำนึกยังไงถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าสั่งของเขาบอกเขาไม่เก็บเงินฟรีแต่ถ้าเป็นคุณป้าคุณลุงเก็บเงิน20 บาท
ในวันเสาร์นี้นะคะเสาร์ที่ 4 ตุลาคมค่ะเอส กันตพงศ์เขาจะมีคิวไปเป็นวิทยากรในงานงานหนึ่งพูดเรื่องประเด็นการเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับความตายเหมือนกันนะคะหลังตัวเองก็เคยผ่านประสบการณ์ตรงมาแล้วย้ำตลอดค่ะที่สัมภาษณ์เลยนะคะว่าเป็นเรื่องปกติที่พูดกันได้ไม่อยากให้ทุกคนตระหนกตกใจกันไปนะคะ